สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ Mali มี Pick a Deck นะคะในหัวข้อที่มีชื่อว่าเขาคิดว่าเรารู้สึกยังไงกับเขานะคะปกติก็มีแต่แบบเราอยากรู้นะว่าเขารู้สึกยังไงเขาเนี้ยเราลองมาดูซิว่าตัวเขาเองเขาคิดว่าเรารู้สึกยังไงกับเขานะณตอนนี้นะคะเลือกไพ่นะคะตามที่คุณชอบหรือว่าคุณจะเลือกตุ๊กตา น่ารักน่ารักนะคะตามที่คุณชอบได้เลยนะตุ๊กตาคู่รักมีให้เลือกนะคะก็เลือกตามที่คุณชอบนะคะเขาคิดว่าเรารู้สึกยังไงกับเขานะคะแล้วเราไปเริ่มอ่านกันเลยนะ เดี๋ยวขอเรียงไพ่ก่อนนะคะณตอนนี้เขาคิดว่าเรารู้สึกยังไงกับเขากันนะ ขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้นะคะ ตัวเขาเองคิดว่า เขาอยากออกมารู้สึกยังไงกับเขา เขาคิดว่าเราน่ะมีความมั่นคงกับเขาค่ะแล้วก็ รักเขาด้วยนะคะ <laughs> โอ้โหมีความแบบว่ามันน่ามันโหนกนิดนึงมีความมั่นใจในตัวเองนะ เขาคิดว่าเราอ่ะ ต้องขออภัยเสียงรถด้วยนะคะ เสียงดังมากเลย เขาคิดว่าเรานะคะ มีความมั่นคงให้กับเขานะแล้วก็ชอบที่จะคุยกับเขานะคะชอบเวลาที่ เขาได้คุยกับคุณคุณน่ะชอบนะคะชอบที่จะคุยกับเขานะคะแล้วก็ มีความมั่นคงรอคอยเขาเสมอนะถ้าในบางคู่นะคะที่คุณอยู่ห่างไกลกันเนาะไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็คิดว่าคุณมีความมั่นคงให้กับเขาแล้วก็รอการที่จะมาพบเจอการที่จะไปเดทนะคะหรือว่าถ้า เขารอคุณอยู่เขาก็คิดว่าคุณจะเดินทางไปหาเขานะคะก็คือเรามีความมั่นคงแล้วก็ความรักของทั้งคุณทั้งคู่นะคะ เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่ พร้อมนะคะที่ จะพบกับเขานะคะถ้าในบางคนที่เป็นเดทออนไลน์นะคะก็คือพร้อมที่จะมามอบความรักให้แก่กันนะคะแล้วก็ ถ้าสมมติว่าเขาคิดจะมาหาคุณนะ เขาก็คิดว่า คุณน่ะจะต้องแบบว่า ไปกับเขาแน่นอนถ้าจะชวนออกเดทก็คือคุณต้องแบบไปออกเดทกับเขาแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะอะไรประมาณเบอร์นี้นะค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองนะคะดูสิคะเขาถือไม้เท้าคือแบบว่าเป็นคิงนะคะ แล้วเขาก็มีความ น่ารักกรุบกริบแบบหนุ่มๆด้วยนะคะนะเนี่ย nice ขึ้นทั้ง Wand ทั้ง Pentacle ด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างนะคะเขาก็ คิดว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงให้กับเขานะคะ มีความแบบสม่ำเสมอนะ เวลาที่คุณกับเขาคุยกันน่ะ คือคุณน่ะไม่เคยห่างจากเขาไปไหนเลย คุณจะคุยกับเขานะคะ มีการคุยกันติดต่อสื่อสารกัน หรือว่ามีการ ปฏิบัติตัวนะคะ ที่มีความสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย ก็คือแบบว่าเคยรักยังไง คุณก็ยังรักอย่างนั้น แล้วก็หรือว่าคุณเคยคุยกับเขาแบบไหน คุณก็ยังแบบมีเขาอยู่แบบนั้นนะคะ มันมีความรู้สึกที่ มีความสุขนะคะ มีความรู้สึกที่มีความสุขเลย ม้าสองตัวนี้ออกมาคู่กันเลยนะคะ เขาคิดว่าคุณกับเขาอ่ะเป็นอะไรที่คู่กันนะคะ มี passion มากๆ คุณก็คือเป็นคนที่ คุณและเขาอ่ะเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าใจตรงกันนะคะ เขาคิดว่า คุณและเขาอ่ะใจตรงกันด้วยนะคะนะเขาก็คิดแบบนี้กับคุณและคุณแหละคิดแบบนี้กับเขาหรือเปล่านะคะ หวังว่าคงจะชอบกันสำหรับกองที่1นะจ๊ะ โอเค ไปต่อกันกองที่2เลย กองนี้เขาคิดว่าคุณ รู้สึกยังไงกับเขา หรือว่าคิดยังไงกับเขานะคะ คือไม่ว่าคุณจะคิดยังไงกับเขาหรือเปล่านะคะ นี่มันเป็นความคิดที่เขาคิดว่าคุณรู้สึกกับเขานะคะ กองที่2นะคะ มาริขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ขอให้ออกมาตรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้มาริด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา คิดยังไงกับเขา เขาคิดว่าคุณน่ะ คิดถึงเขามากๆเลยนะคะ คิดถึงเขามากๆ แล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังไปต่อกันได้เรื่อยๆนะคะ มันมีความคิดถึงอยู่ในนี้นะ เขาคิดว่าคุณน่ะ คิดถึงเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็ ยังต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเขาไปเรื่อยๆนะคะ ไปจนแก่จนเฒ่า เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ มั่นคงให้กับเขาเนาะ แต่ว่าคุณก็อาจจะมีอาการที่แบบว่าเป็นคนที่คิดมากนะคะ เป็นคนที่คิดมากเนาะ เนี่ย คุณเป็นคนที่คิดมากนะคะ ดูเขาเป็นห่วงเป็นใยนะคะ เนี่ยเขาก็อยากเป็น เขาอยากดูแลนะคะ เขาอยากดูแลเห็นไหมคะ เขาดูแลต้นไม้ก็คือแบบว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาก็อยากดูแลคุณอยู่นะ แต่ว่าเพราะว่าเขารู้สึกว่าเป็นห่วงคุณด้วยนะคะ ที่คุณแบบดูทำหน้าเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เป็นแบบว่าเนี่ยคิดถึงวิตกกังวลอะไรแบบนี้ค่ะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีความรู้สึกว่าแบบคุณคิดมากเรื่องของเขาอะไรแบบนี้นะ ก็คือประมาณว่าคุณคิดมากเรื่องของเขาอะไรนะคะแล้วก็แบบ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันคุณก็คือคิดถึงกับเขามากเกินไปนะคะคิดและวิตกกังวลเรื่องของความสัมพันธ์นี้มันมากมากจนเกินไปนะว่าแบบ มันจะไปต่อหรือมันจะพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยคือเขามีความคิดว่า คุณคิดมากเลยตอนนี้นะ คุณเครียดเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะนะคุณเศร้านะคะแล้วก็เครียดเกินไปนะ อ่ะขอคำปลอบใจกับสิ่งที่เขาอยากจะบอกหน่อยซิ <laughs> เขาคิดว่าคุณเครียดนะคะมารีขออนุญาตเปิดเพิ่มนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าให้คุณมองถึงอนาคตที่มันสดใสนะณปัจจุบันนี้คุณไม่ต้องเครียดนะคะ มันจะมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นอีกมากมายนะคะการตัดสินใจ ที่เด็ดขาดนะคะ คุณอาจจะเครียดเรื่องเงินหรือว่าเรื่องแบบว่าการใช้ชีวิตนะคะนะแล้วเขาก็เลยมีความเป็นห่วงเขาก็เลยอยากจะบอกคุณนะคะเนี่ย ว่าคุณ มองไปข้างหน้านะคะในข้างหน้าให้คุณคิดบวกนั่นแหละค่ะให้คุณคิดบวก ที่เขาอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าดูเขาก็เป็นห่วงคุณมากๆเลยนะให้คุณคิดบวกนะคะนะ มันมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่นะคะในอนาคตมันจะดีขึ้นนะคะนะดูเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะก็คิดว่าคุณอ่ะ เครียดจนเกินไปแล้วนะคะณตอนนี้นะเขาเป็นห่วงคุณอยู่นะคะโอเคขอบคุณมากสำหรับ การกด Subscribe ไลค์แชร์นะ ต่อไปคู่ที่3นะคะณตอนนี้เขาคิดยังไงกับเราอยู่นะ เขาคิดยังไงกับเราอยู่นะตอนนี้ ว้าว ไม่ใช่เขาคิดยังไง เขาคิดว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา มารีก็เริ่มเมา <laughs> กับรถขนดินที่วิ่งผ่านไปผ่านมา โอเค เขาคิดว่า เขาคิดยังไงกับ เขาคิดว่าคุณคิดยังไงกับเขา เขาคิดว่า <laughs> เขาคิดว่าคุณชอบเขานั่นแหละค่ะเขาคิดว่าคุณน่ะเลือกเขานะคะเขาดูมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะเนี่ยดูสิคะเขาคิดว่าเขาถึงเส้นชัยแล้วคุณน่ะ รักเขาแล้วคุณน่ะเลือกเขานะคะคุณน่ะเลือกเขานะคะ ดูสิคะวิ่งเข้าสู่เส้นชัย เดี๋ยวขอให้เสียงมันไปก่อน เขาคิดว่าคุณน่ะ ชอบเขาอย่างจัง ชอบเขาอย่างจัง เห็นไหมคะ มีถ้วยอย่างจังเลย ก็คือชอบเขานั่นแหละ ชอบเขารักเขานั่นแหละ แล้วก็อะไรอ่ะ คุณก็ยอมเขาหมด เขาคิดว่านะ เขาคิดว่าคุณน่ะยอมเขาอยู่แล้ว เขาเนี่ยแบบ คุณชอบเขาอยู่แล้วเนี่ย ถึงแม้ว่า คุณจะมีคนมาให้เลือกหลายคน แต่คุณก็ชอบเขา แล้วอีกอย่างคุณเป็นคนที่สนุกสนานด้วยนะคะ และเขาคิดว่าถ้าเขาอ่ะมาชวนคุณไปเดท ไปทานอาหาร ไปอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดว่า คุณน่ะต้องไปกับเขาแน่นอน นะคะ คุณน่ะอยากไปทานอาหารกับเขานะคะ แล้วก็คุณก็รักเขานะคะ แล้วก็อีกอย่างนะ เขาคิดว่าคุณน่ะ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ สามารถที่จะมัดใจเขาไว้ได้นะคะ มัดใจเขาไว้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเขาก็คิดว่าคุณแบบเก่งนะคะ เป็นคนที่เก่งด้วย เป็นคนที่เก่ง มีความแบบ ไม่ใช่เป็นผู้หญิงแบบ หรือว่าผู้ชายบอบบาง หรือว่าเป็นผู้หญิงบอบบางนะคะ เขาเสียงแบบว่าเขาควบม้าอยู่นะคะ เป็นคนที่แบบ วิน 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 เข้าวินมาเลยนะคะ ดูดีด้วย เขาคิดว่าคุณน่ะหลงเสน่ห์เขาแบบเต็มเป่านะคะ เต็มเป่า หลงเสน่ห์เต็มเป่านะคะ เนี่ย ยกให้ใจตรงกันด้วยนะคะ เนี่ย เขายกให้คนนี้ คนนี้ก็ยกให้นะคะ เนี่ย เป็นอะไรที่แบบใจตรงกัน แล้วคุณน่ะก็มีความรักที่มอบให้เขาอย่างเหลือเฟือเลย นะ แล้วเดี๋ยวแบบดูแบบเหมือนคุณแบบอ่อยๆเขาอะไรประมาณนี้ มีความรู้สึกว่าแบบ เอ้ย คุณน่ะแบบมาอ่อยเขาอะไรประมาณนี้ด้วยนะ <laughs> มันมีอารมณ์แบบนี้ด้วยนะคะ นิดนึงไม่รู้คุณอ่อยเขาจริงหรือเปล่านะ แต่เขาอะมีความรู้สึกว่าเขาอะคิดว่าคุณแบบ ทอดสะพานหาเขาแบบดูแบบอ่อยๆอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แบบ <laughs> ดูกรุบกริบน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็ดูแบบน่ารักน่ารักดีนะ เพราะว่ายังไงอะเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณอยู่แล้วนะคะ เขาดูไม่ปฏิเสธคุณนะคะนะถึงคุณอ่อยเนี่ยเขาก็ชอบนะคะ เขาดูแบบมันดูน่ารักดูดี อ่อยแบบอ่อยไม่ได้แบบอ่อยแบบไม่อ่อยน่าเกลียดนะคะ อ่อยดูแพงอะนะคะ <laughs> อ่อยดูแพงแบบไหน ไม่รู้ ลองคิดดูเอาแล้วกัน เพราะว่าดูคุณแบบเหมือนไม่อ่อยอะอะไรประมาณนี้นะคะโอเค อ่อยเหมือนไม่อ่อย อ่อยยังไง <laughs> โอเค เขาก็คิดกับคนประมาณนี้นะคะสำหรับกองที่3นะคะ หวังว่าคงจะชอบกัน อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ให้กับ Mali ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่4ดีกว่านะจ๊ะ เขาคิดว่าคุณคิดยังไงกับเขา เขาคิดว่าคุณ เขาคิดว่าคุณคิดว่าเขาอ่ะ เขาคิดว่าคุณอ่ะ เป็นคนโสดที่แบบว่า ปิดกั้นตัวเองไม่สนใจอะไรใครแล้วคุณก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ มีอีโก้นะคะมีอีโก้แล้วก็ เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้สนใจ ตัวเขาเลยอะไรแบบนี้นะคะเขาคิดว่าคุณน่ะคือแบบ รักสัตว์มากกว่ารักคน <laughs> ชอบที่จะอยู่กับสัตว์มากกว่าแล้วก็ชอบปิดกั้นตัวเองนะคะไม่ชอบแบบมาสูงสิงอะไรกับใครนะคะไม่เข้าสังคมไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขาอะ รู้สึกแบบ คุณดูแบบ อยู่ได้ด้วยตัวเองอะไม่สนใจใครเหมือนที่บอกอะไม่สนใจสังคมรู้สึกว่าตัวเองอะเคยผิดหวังมาก่อนนะคะเคยทำอะไรก็รู้สึกว่าจะคิดลบนิดนึงนะคะแต่ว่า เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ เครียดง่ายนะคะเครียดง่ายแล้วก็ออกไปแนวทางที่จะแบบว่า ไม่สนใจใครอ่ะไม่สนใจที่จะมีแฟนไม่ได้คิดเรื่องที่จะมีแฟนนะคะไม่ได้คิดเรื่องที่จะมีแฟนเพราะว่าแบบเคย โอเคอ่านต่อนะคะขออภัยด้วยเมื่อกี้คลิปมันตัดเนาะผู้อ่านก็ไม่รู้ว่าทำไมคลิปถึงตัดนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มสุดท้ายเนาะกันต่อว่าเขา คิด ว่า เขาคิดว่าคุณเอ๊ะอะไรนะ <laughs> เขาคิดว่าเรารู้สึกยังไงกับเขานะคะ ก็คือตัวเขาคิดว่า คุณรู้สึกว่าเขาอ่ะ เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองนะคะเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองแล้วก็ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ Ten of Swords คือคิดว่ามันจะเป็น มันยากอะ คิดว่าคุณเป็นคนที่ เข้าถึงยาก นะคะ เป็นคนที่เพอร์เฟกต์อะ ตัวเขาเองอะเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เขาคิดว่าเราอะรู้สึกว่าตัวเขาเองอะเป็นคนที่ เพอร์เฟกต์ สมบูรณ์แบบนะคะโสด สวยครบทุกอย่างแล้วก็ดูดีทุกอย่างนะคะแล้วก็เป็นคนมีความรู้สึกว่าปิดกั้นตัวเองไม่ยอมให้ใครเข้าไป นะคะปิดกั้นตัวเองไม่ยอมให้ใครเข้าไม่ยอมเปิดใจที่จะรับใคร นะคะ เขาคิดว่าเรารู้สึกว่าตัวเขาล่ะ เพอร์เฟกต์ทุกอย่างนะคะ แต่ก็คือไม่ยอมรับที่จะให้ใครเข้ามาตอนเนี้ย อยากที่จะให้ลองเปิดใจนะคะ อยากให้ลองมองหา สิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนมีอะไรมาแปะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นภาพ เขาคิดว่าคุณอะ มีครบทุกอย่างค่ะ สมบูรณ์ทุกอย่าง แต่คุณปิดกั้นตัวเองแค่นั้นเองนะคะ อยากให้แค่คุณเปิดใจรับ นะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนมันปิดกั้นน่ะ มันมีความเจ็บปวดในนี้นะคะ รู้สึกว่าเครียด เครียดนะคะ เขาคิดว่า เรารู้สึกแบบเครียดกับเขาอะนะคะ เครียดกับเขาเอง เครียดแล้วก็รู้สึกแบบเจ็บปวด อาจจะ มีการพูดคุยอะไรกันหรือเปล่า แล้วทำให้คำพูดของคุณนะคะ ที่ มันอาจจะทำให้เขา รู้สึกเจ็บปวดนะคะ ทั้งคุณและเขาอะค่ะ ต่างเจ็บปวดนะคะ เขาคิดว่าคุณน่ะก็เจ็บปวดด้วย แล้วเขาตัวเขาเองน่ะ เขาก็เจ็บปวดด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเหมือนอะไรที่แบบว่า ต่างคนต่างมีความเจ็บปวดซึ่งกันและกัน ต่างเจ็บปวดมันเหมือนกัน คุณจะเจ็บปวดเขาก็เจ็บปวดอะไรประมาณนี้นะคะ ความคิดของเขาอะนะคะ มันมีการปิดกั้นอะไรกันอยู่ อาจจะมีความที่แบบอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ นะ ก็ขอให้ปรับความเข้าใจหากันแล้วกันนะคะ สำหรับกองสุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ